เรียวเมนสุคุนะ ชายผู้ที่ได้ฉายาว่าราชาคำสาปวันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวละครเขาอย่างละเอียดกันนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเนบดาร์ฮาร์ดผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับหรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับเข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม <laughs> ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับนิยมนะครับดาฮาเรียกได้ว่าขอบคุณสำหรับการตอบรับเป็นอย่างดีจากคลิปก่อนมากๆเลยนั่นเองนะก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิเคราะห์ตัวละครโกโจซาโตรุนั่นเองนะตอนที่ผมทำเนี่ยผมถามว่ามีคาดหวังให้ถึงหลักพันคนดูไหมผมก็มีคิดไว้นะถ้าแบบมันได้ก็คือน่าจะดีแล้วก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นได้จริงๆนะครับผมเพราะตอนแรกเนี่ยกะไว้ว่าสัก500 600หรือแบบสัก700 800ก็คือดีใจมากๆแล้วนะครับแต่อันนี้คือได้ถึง 1,000 กว่าคนเลยนะนะครับผม 1,100 อะไรประมาณนั้นนะเท่าที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ตอนเนี้ยเนาะอยู่ที่ประมาณ 1,100 1,200 นะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมที่เรียกได้ว่าให้การตอบรับดีขนาดนี้นะทำให้ผมรู้นะครับผมว่า ไม่ใช่ว่า คนไทยนะครับไม่สนใจคอนเทนต์แนวนี้นะครับแน่นอนแหละคนไทยส่วนใหญ่นะครับไม่ได้เหมารวมนะครับผมแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าการเป็นคนส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแค่พูดจากในมุมมองเท่าที่ผมเห็นเฉยๆนะครับผมไม่อยู่ดีๆมาดักรอหน้าบ้านผมนะครับ <laughs> กูไหว้นะดังนั้นแหละนะครับคนไทยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะนะครับผมจะรู้สึกว่าส่วนใหญ่จะชอบแบบแนวอะไรอ่ะ10 อันดับตัวละครเก่งสุดอะไรอย่างงี้ไหมหรือแบบว่า นั่งดูอนิเมะ edit ที่แบบว่าแบบอายาโนโคจิเบียวๆเท่ๆหน่อยอะไรแนวๆนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีคนทำหรอกนะไอ้พวกแนววิเคราะห์ตัวละครอะไรแบบนี้นะครับอย่าว่าแต่คนไทยนะฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยทำกันเลยนะครับแค่ว่าภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นเรียกได้ว่าภาษานะครับที่เขาใช้กันทั่วโลกเนาะอย่างที่รู้ๆกันฉะนั้นเนี่ยคลิปมันก็เลยจำนวนเยอะกว่าทำให้ ในส่วนของคลิปพวกแบบแนววิเคราะห์ตัวละครมันมีเยอะกว่านั่นเองนะครับผมเรื่องวัฒนธรรมอะไรพวกนี้ก็เกี่ยวด้วยนั่นเองเนาะพวกแบบตะวันตกอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับพอผมได้ทำการทำคลิปนี้ลงมานะครับก็ได้เห็นเลยนะครับว่ามีคนที่สนใจหลายๆคนเลยมากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับในแง่ของ ในส่วนของเนื้อหานะที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวละครหรือเนื้อหาที่เกี่ยวกับ writing นะครับหรือว่าการวิเคราะห์งานเขียนว่ามันออกมาดีขนาดไหนแล้วก็ดีใจและดีใจนะครับทำให้ได้รู้เลยว่าไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ดูมันอาจเป็นส่วนน้อยก็จริงนะครับแต่ยังมีคนรอดูอยู่แค่ยังไม่ค่อยมีคนทำเท่านั้นเองนะครับก็ดีใจนะนะครับผม เรียกได้ว่ามาเข้าเนื้อหากันเลยละกันนะครับคลิปก่อนผมก็ได้บอกไปว่าให้อยากทำอะไรถ้าเกิดสมมุติเรตติ้งดีนะครับผมแล้วอยากให้ผมทำอะไรพิมพ์ไว้ได้เลยนะก็เรียกได้ว่า ขอบคุณทุกท่านมากนะที่เรียกได้ว่าปล่อยฟรีผมเลยนะครับอยากให้ผมทำอะไรก็ทำเลยแต่เรียกได้ว่าคือคอนเทนต์กูตันครับ ยังดีที่รอบนี้มีสุคุนะนะครับ ก็เลยหยิบสุคุนะมาทำแล้วกันเพราะมีพูดเกินๆคลิปก่อนไว้ใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติใครมีคอนเทนต์ที่อยากจะแนะนำมาแนะนำให้กูเถอะนะ <laughs> กูตันนะครับผมแต่ก็โอเคครับมาเริ่มไปเลยก็แล้วกันนะโดยคลิปก่อนเนี่ยคือแบบเล่าลากยาวแม่งกูล่อไป20กว่านาทีนะฝอยซะยาวเลยดิคลิปที่ผมพยายามทำให้มันกระชับขึ้นแล้วกันนะผมจะพยายามแยกเป็นจุดๆๆนะครับแล้วพยายามเล่าให้มันไม่วน คลิปก่อนรู้ว่าฟุตจริง40นาทีด้วย <laughs> ผมแม่งตัดให้เหลือ26นาทีนะครับแค่นี้ผมพูดฝอยอะไรปัญญาอ่อนมาแม่งก็3นาทีจะ4นาทีแล้วนะครับถ้าเกิดรวมไปตอนที่ผมตัดไอ้โฆษณา Discord แปะเข้าไปตอนนี้น่าจะเกือบ5นาทีแล้วนะครับฉะนั้นก็มาตัดเข้าคลิปกันเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับมาเรียกได้ว่าอย่างแรกเลยที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับสุคุนะนะครับก็ขอพูดต่อจากรอบก่อนเลยที่ผมพูดในคลิปโกโจนะที่มีเกริ่นไปนิดนึงละนะครับก็คือผมได้มีเกริ่นไว้ประมาณว่า โกโจเนี่ย symbolism นะครับหรือเรียกได้ว่าธีมของโกโจเนี่ยนะครับผมหลักๆเนี่ยมันจะวนอยู่ใน สิ่งที่เรียกว่าความแข็งแกร่งนะครับหรือว่าคำว่าแข็งแกร่งที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าสุคุนะเนี่ยผมมองว่าธีมมันจะวนอยู่กับ สิ่งที่เรียกว่าเส้นทางที่ตัวเองเลือกไปแล้วเนี่ยจะไม่มีทางแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเสียใจภายหลังอะไรประมาณนั้นก็คือธีมมันอาจจะเป็นประมาณว่าแบบกูจะไม่มีวันเสียใจในสิ่งที่กูเลือกไปเด็ดขาดนะครับหรือว่าความมั่นใจนั่นเองนะครับผมมันก็จะแบบว่าอยู่วนๆอยู่ตรงนี้แทนนะครับจะไม่เหมือนโกโจเนาะ ซึ่งก็เรียกได้ว่า นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันในส่วนของธีมมันก่อนเลยละกันนะครับในเรื่องของความมั่นใจของมันนะครับว่าเส้นทางที่มันเลือกมาเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับสุคุนะเนี่ยนะครับ ใน backstory เล็กๆน้อยๆนะครับที่เรียกได้ว่ามีให้เราเห็นเล็กน้อยในเรื่องจูจูสึไคเซ็นแล้วก็จะเห็นกันว่า เหมือนว่าสุคุนะเนี่ยตอนแรกๆเลยนะครับผมที่มันเกิดมานะมันเหมือนจะมีมันจะบอกอยู่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันมีเส้นทาง2เส้นทางให้เลือกนะครับแต่ว่าเส้นทางเนี้ยเส้นทางที่เรียกได้ว่าไม่สนใครเลยนะครับปฏิเสธความรักนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่าอย่างที่ตัวเองอยากจะทำนะครับเป็นเส้นทางที่มันได้เลือกมานั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าจะให้ผมเดาว่าอีกเส้นทางคืออะไรก็น่าจะง่ายๆไหมก็น่าเป็นขั้วตรงข้ามนะครับก็คือเส้นทางที่เรียกได้ว่าแคร์ผู้อื่นก็คือเป็นด้านดีนั่นแหละนะครับซึ่ง ว่ากันตามตรงมาเริ่มจากตรงนี้นะผมมองว่าการที่สุคุนะเลือกอย่างนั้นน่ะ ในยุคเฮอันน่ะยุคแบบกี่พันปีก่อนว่านะประมาณพันปีก่อนเนี่ยคือ เรื่องความดีความชั่วเนี่ยนะครับต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า คือมันก็เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วอ่ะเนาะนะครับว่ามันไม่มีอยู่จริงนะมันเป็นแค่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับไอ้คำว่าดีคำว่าชั่วนะครับเพราะว่าสำหรับสัตว์นะครับผมที่ไม่ได้มีสติปัญญาเนี่ยนะครับมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกนะครับแต่มนุษย์เนี่ยพอแบบว่ามีสติปัญญาใช่ไหมก็พยายามจะหานะครับผมทางในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับฉะนั้นเนี่ยอะไรสิ่งอะไรที่ทำแล้วคนอื่นรู้สึกดีสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งอะไรที่ทำแล้วแบบละลานชาวบ้านชาวช่องหรือว่าเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่นะครับผมไม่เห็นด้วยสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปนะครับผมซึ่งก็ถ้าผมยกตัวอย่างนะครับก็อาจจะเรียกได้ว่าประมาณว่าแบบสมมุติแบบการขโมยของเนี่ยการขโมยของเนี่ยสำหรับ สังคมเรานะครับยังไงก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีโลกคู่ขนานนะที่การขโมยของเนี่ยแม่งเป็นแบบว่าเวลาแบบใครโดนขโมยของแบบโอ้ฟินมากเลยโอ้รู้สึกดีโดนขโมยของนะครับสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีไปโดยปริยายนะครับผมฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่าไอ้ concept ความดีความชั่วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนาะแล้วย้อนกลับไปพันปีก่อนเนี่ยในช่วงเฮอันนะครับทุกท่านก็น่ารู้อยู่แล้วว่าไอ้ยุคนั้นเนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่นก็คือซามูไรนะครับมันจะเป็นยุคอะไรพวกนั้นแหละนะที่แบบว่าโอ้ฆ่าแบบว่าต้องตายอย่างมีเกียรติจะต้องคว้าท้องตัวเองอะไรประมาณนั้นนะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง logic อ่ะคือเราไม่สามารถเอา logic ปัจจุบันไปด่าว่าสุคุนะมันชั่วได้เว้ย คือปกคลิปนี้ไม่ก็ชื่อคลิปนะผมกล่าวไว้เลยว่าผมจะตั้งมาว่าสุคุนะไม่ได้ผิดสุคุนะ เหมือนมีไหมเนี่ยไอ้กิฟฟิตไม่ได้ทำผิดอะ <laughs> ประมาณนั้นนะผมว่ากะว่าจะตั้งอะไรประมาณตั้งไว้ประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ นั่นแหละนะครับอย่างที่บอกก็คือยุคเฮอันนะครับผมมันเป็นยุคแบบเก่ามาเราไม่สามารถใช้ logic ปัจจุบันเนี่ยไปเทียบกับตอนนั้นได้นะมันเป็นยุคที่โหดร้ายนะครับผมในสายตาคนมุมมองคนปัจจุบันนะครับซึ่งก็เรียกว่าสุคุนะมันก็เกิดมาในยุคนั้นนะครับมันก็ใช้ชีวิตของมันไปนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าเส้นทางที่มันเลือกเดินก็คือเส้นทางที่เรียกได้ว่า ไม่สนใจใครนะครับและใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเดียวเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจารย์เก๋ๆเขียนมาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็จะได้เห็นเลยว่าสุคุนะเนี่ยแม่งไม่แคร์ใครอยู่แล้วนะครับก็คือแบบว่ากูจะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยของกูอะแต่แค่ว่าตอนแรกอะเราแม่งจะไม่รู้เว้ยว่าทำไมสุคุนะมึงเป็นแบบดูอะไรว่าทรงเอาแต่ใจอย่างงี้วะคือเพราะว่าตอนแรกอะเราเห็นแค่เบื้องหน้าสุคุนะไงเราไม่รู้สาเหตุต้นตอว่าทำไมมันถึงเป็นคนที่แบบว่าหยิ่งยโสทำไมถึงเป็นคนที่แบบว่าดูจะไม่แคร์ใครขนาดนี้นะครับแต่พอเราเห็น background มันแล้วอะมันก็ทำให้อย่างน้อยตัวผมอะอย่างน้อยตัวผมคนหนึ่งผมก็รู้สึกว่าอะอย่างน้อยก็เข้าใจการกระทำของมันละนะครับว่าทำไมมันถึงมีนิสัยอย่างนี้ได้นะนี่คือการเขียนที่ส่วนตัวผมมองว่าดีนะครับผมก็คือไม่ใช่แค่ว่าเขียนยัดเยียดนิสัยให้กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งแต่เป็นการสร้าง background ให้ด้วยนะครับผมว่าทำไมถึงต้องมีนิสัยอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับ ของโกโจเลยนะครับผมทำไมโกโจถึงเป็นคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดทำไมโกโจถึงเรียกว่าแบบว่ามีอีโก้เยอะทำไมโกโจถึงหลงตัวเองได้มากขนาดนั้นก็เป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าโกโจเกิดมาแม่งก็แบบอยู่ในตระกูลใหญ่นะครับโดนทุกคนประคบประหงมตลอดเวลานะครับพอออกมาโลกภายนอกนะครับผมก็เรียกได้ว่าอ้าวเป็นยังไงอ่ะกูก็เก่งที่สุดอยู่ดีไม่เคยมีใครสู้มันได้เลยนะครับถูกแบบอวยตลอดเวลามันก็เลยฟอร์มเป็นนิสัยอย่างนั้นขึ้นมานะครับผมอันนี้สุคุนะก็เหมือนกันนะเกิดมาในยุคสมัยที่โหดร้ายนะครับแล้วก็ได้ทำการเลือกเส้นทางนั้นขึ้นมานั่นเองนะก็คือเส้นทางที่เดินด้วยตัวคนเดียวอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าไม่นับอุราเมะนะ อันนั้นติดมาด้วยได้ไงก็ไม่รู้นะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าในส่วนของเรื่องธีมเนี่ยนะครับหรือว่าเรื่อง symbolism เนี่ยไอการเขียนตรงนี้มาเนี่ยคือเขียนได้ดีมากๆเลยนะสำหรับตัวอาจารย์เก๋ๆนะต้องขอชื่นชมเนาะส่วนตัวผมมองว่าดีพอๆกับโกโจเลยนะแค่มันจะแบบว่าดีกันในคนละด้านนะครับผมด้านหนึ่งเนี่ยเป็นด้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามองในสังคมนะก็จะเป็นด้านชั่วกับด้านดีใช่ไหมนะครับผมเชื่อจริง <laughs> มันจะเรียกกัน 100% ก็ไม่ได้นะเพราะโกโจเนี่ยความหลงตัวเองเนี่ยเอาจริงๆถ้าในสังคมปัจจุบันนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็ดูจะไม่ใช่สิ่งที่ คนจะแบบเปิดรับเท่าไหร่นะหรือคนก็ไม่น่าจะชอบเท่าไหร่ นะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับมันก็คนละด้านกันเนาะง่ายๆนะครับผมโอเคจบไปแล้วนะครับในแง่ของเรื่องsymbolism และธีมของสุคุนะนะครับถือว่าเราวิเคราะห์ตรงนี้กันเสร็จไปแล้วเนาะว่าตัวละครมันเนี่ยทำไมถึงดูมั่นหน้ามั่นโหนกได้ขนาดนั้นนะครับหรือว่าทำไมดูแบบว่าไม่มีจิตใจความเป็นคนเลยนะครับก็ง่ายๆอ่ะคือแค่ logic มันกับ logic เรามันก็ต่างกันแล้วนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันก็สมเหตุสมผลดีนะครับยิ่งเส้นทางที่มันเลือกเดินคือเส้นทางที่เรียกได้ว่าทอดทิ้งทุกคนและเอาแค่ตัวเองเนี่ยมันก็ยิ่งสมเหตุสมผลเข้าไปใหญ่เลยนะครับกับ character นะเรียกได้ว่าทำให้ดูมีมิติขึ้นมามากเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรดีก็อย่างเช่นเคยนะผมก็ไม่มีสคริปต์เช่นเคยนะแต่แค่ว่ารอบนี้นะ <laughs> ผมจะพยายามไม่พูดมั่ววนนะครับรอบก่อนคือวนชิบหายนะครับขออภัยนะ สำหรับคนที่อุตส่าห์ดูจนจบแล้วพิมพ์เลข6มาเนี่ยผมโคตรจะขอบคุณเลยนะแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนที่พิมพ์คอมเมนต์ดีๆมานะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจมาแล้วไม่ได้พิมพ์เลข6ผมก็คิดว่าน่าจะดูจนจบเหมือนกันนะน่าจะแค่แบบไม่ได้พิมพ์หรือจะลืมหรืออะไรก็ช่างนะแต่ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ได้ว่าอุตส่าห์ดูคลิปนะครับที่ ว่าตามตัวคุณภาพไม่ค่อยจะมีนะครับ <laughs> คุณภาพเดียวในคลิปนะที่ผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าพูดได้ก็คือในส่วนของเนื้อหาที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็ <laughs> สิ่งที่คนเขาไม่ค่อยจะทำกันอะไรประมาณนั้นนะครับมาตัดเข้าเนื้อหาต่อนะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไรต่อดีวะในแง่ของในส่วนของสุคุนะ เอาเป็นในส่วนของ นี่แล้วกันนะครับด้านอื่นของสุคุนะนะครับเรียกได้ว่าสุคุนะเนี่ยนะครับถึงแม้เนี่ยจะดูเป็นคนที่ไม่แคร์โลกไม่แคร์ห่านอะไรเลยนะครับจะทำอะไรกูก็จะทำอย่างนั้นนะกูถูกต้องเสมอนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นคนอย่างนั้นนะแต่เวลาที่มีอะไรเข้ามาสะกิดมันในด้านแบบเชิงจิตใจอ่ะ มันเป็นคนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะละเอียดละอ่อนมากเลยนะครับอย่างเช่นตอนที่ อารมณ์เหมือนกับตอนที่มันสู้ในศึกสุดท้ายเลยอ่ะนะที่มันสู้อยู่ดีๆสู้กับยูจิอ่ะนะครับแล้วมันเริ่มจากขัดใจขึ้นมานะครับมันก็พอดนะครับแล้วก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมกูถึงแบบรู้สึกขัดใจกับไอ้เด็กนี่นักหนาวะมันก็นั่งคิดเว้ยมันนั่งคิดจริงจังเลยนะครับแล้วก็คิดว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าเด็กนี่ที่ฉันคิดว่ามันดูอ่อนแอชิบหายมันดันแบบเก่งขึ้นมาได้ประมาณนึงซะงั้นฉันก็เลยขัดใจอย่างนั้นเหรออาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงเส้นทางที่ฉันเลือกมันก็เป็นเส้นทางที่ถูกอยู่ดีอะไรประมาณนั้นน่ะ นะคือมันจะมีแบบบทอย่างเงี้ยถ้าทุกท่านอ่านจริงๆด้วยจะเห็นว่าแม่งมีเยอะมากนะครับไอ้บทโดยเฉพาะภาคหลังๆเนี่ยที่ คืออยู่ดีเหมือนกับโกโจเลย แค่กล่องโกโจคือแม่งเสือกมา buff ตอนหลังแม่งตายนะครับในด้านของงานเขียนนะส่วนของสุคุนะคือมันตายท้ายเลยไงนะครับก็เลยได้ดูว่ามีช่องนะครับให้เขียนเยอะมากนะครับว่าก็ตามตรงระหว่างสุคุนะกับโกโจถามว่าผมมองว่าใครเขียนมาดีกว่ากันผมบอกได้เลยนะ 100% โกโจครับแต่มันไม่ได้ 100% โกโจเป็นเพราะว่าโกโจแม่งดีกว่าแน่ๆนะเว้ยบอกว่ายังไงถ้าเกิดสมมุติแบบมีอีก100ตอนสุคุนะแม่งก็แย่กว่าโกโจอยู่ดีเขียนยังไงโกโจก็ดีกว่าไม่ใช่นะครับสาเหตุที่ผมให้โกโจดีกว่า 100% ง่ายๆเลยครับเพราะโกโจบทมันเยอะกว่า <laughs> มันก็เลยมีช่องให้เขียนเยอะกว่านะครับกับการสุคุนะเนี่ย เก๋ๆคืออย่างน้อยโกโจมันมี backstory ใช่ไหมและ backstory อาจารย์เก๋ๆก็ใส่ character มันลงไปเยอะมากๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเวลาดำเนินเนื้อเรื่องหลักอย่างเงี้ยก็แทบจะมีโกโจมาในแบบเรื่อยๆเลยนะครับไม่มาปิดงานก็มาเป็นตัวหลักในเนื้อเรื่องเลยนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าเราได้เห็นหลายๆแง่มุมของจารย์แกเรื่อยๆกับการสุคุนะคืออะไรอ่ะแม่งรอแบบทุกอย่างแบบได้โอกาสก่อนค่อยโผล่มายึดร่างยูจิแล้วตอนยึดร่างทำหาอะไรก็ไล่ฆ่าไล่ตบไล่ตบคนไล่แอคแล้วก็กลับไป <laughs> มันก็เลยแทบ ไอส่วน writing ของสุคุนะมันเลยมีไปกองกันอยู่กระจุกรวมตอนภาคสุดท้ายนะที่เราได้มานั่งเห็นจิตใจของมันแบบจริงๆจังๆนะซึ่งก็ดีใจมากที่อาจารย์เก๋ๆช่วยเขียนของสุคุนะให้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยว last boss กูแม่งสภาพกลายเป็นมูซัน <laughs> นอกเรื่องอีกแล้วแต่พูดตามตรงด้วยผมรู้สึกมูซันไม่เป็นตัวละครที่เขียนมันปัญญาอ่อนมาก <laughs> ส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับผมคือนั่นแหละนะ <laughs> เราไม่พูดถึงดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบมูซันก็ขออภัยจริงๆนะผมไม่ได้ว่าคนที่ชอบนะแค่ส่วนตัวผมไม่ได้ชอบ character มันแล้วก็ไม่ได้ชอบงานอาการเขียนสไตล์นี้เฉยๆนะนะครับผม รู้สึกว่าเรียบไปรู้สึกเป็นตัวร้ายมิติเดียวเกินไปนะครับ ก็โอเคกลับมาที่สุคุนะนะครับเนี่ยแม่งกูฝอยอีกแล้วว่าจะ20นาทีชัวร์เลยโซนเนี้ยแม่งเลย เอ้ย พูดถึงตัวไหนแล้วว่าชิบหายนะครับอ๋อใช่นะครับพูดถึงว่า character สุคุนะนะครับที่เรียกว่ามันค่อนข้างละเอียดละอ่อนมากเลยนะครับผมละเอียดอ่อนและละเอียดละอ่อนคืออะไรวะกูว่างงนะภาษาไทยขออภัยนะ <laughs> นั่นแหละนะเพราะว่าเรียนละเอียดอ่อนมากนะในแง่ของจิตใจมันคือมันค่อยๆแบบคอยทบทวนตัวเองตลอดนะเป็นการทบทวนเพื่อให้มันตอกย้ำเข้าไปอีกนะว่าเส้นทางที่มันเลือกมานี่ถูกแล้วนะครับผมโดย เรียกได้ว่าอีกหนึ่งจุดที่ดีมากๆเลยนะสำหรับตัวละครสุคุนะก็คือหลังจากที่มันแพ้นะครับหลังจากที่มันแพ้หลังจากที่มันตายนะครับผมโดน <laughs> กลายเป็นก้อนขี้กลายเป็นโปนะ <laughs> นั่นแหละนะครับ <laughs> คนแรกล้อกันนะครับไอตอนโกโจตายล้อคิดแคทใช่ไหมพอแบบสุคุนะตายปุ๊บแม่งแฟนโกโจคือแบบว่าอ้าวกูได้ทีแล้วนี่มันชิดคุนะชัดๆขี้คุนะนะนั่นแหละนะ สุขี้นะก็นั่นแหละนะครับเรื่องตอนมันตายนะครับผมมันก็มีรู้สึกนะครับว่า สุดท้ายเราก็แพ้นะที่มันคุยกับมาฮิโตะนะครับว่าเอาอะไรมาว่าก็แพ้แล้วอ่ะก็แปลว่าเส้นทางที่กูเลือกมาเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ทำให้แบบว่าสุดท้ายก็แพ้นะครับก็เลยกลายเป็นแบบว่า มันรู้สึกว่าแบบถ้ามีโอกาสอีกครั้งมันก็อาจจะเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับซึ่งก็เป็นการสะท้อนให้เห็นอีกว่าคำว่าถูกต้องของสุคุนะเนี่ยมันคือความแข็งแกร่งเว้ยมันก็จะไปสอดคล้องกับในยุคสมัยก่อนอีกนะครับที่เรียกได้ว่าในยุคแบบซามูไรเนี่ยคือผมก็ไม่รู้ละเอียดนะแต่ถ้าที่แบบเห็นมาผ่านๆนะมันก็จะต้องแบบว่า คนที่มีเกียรติคนที่แข็งแกร่งก็จะเป็นแบบคนที่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะสอดคล้องกับไปตรงส่วนของยุคมันนะซึ่งก็ถือว่าดีนะครับก็แปลว่าเนี่ยเห็นไหมก็คือสุคุนะในการที่มันจะแข็งแกร่งที่สุดและในการที่มันจะเป็นผู้ที่ถูกต้องเนี่ย มันก็เลยได้ทำการเลือกเส้นทางนะครับผมที่สนแต่ตัวเองนะฝึกแต่ตัวเองนะครับผมแล้วก็ไม่สนคนอื่นไม่แคร์คนอื่นนะทิ้งละทิ้งความรักกันเนาะเพื่อที่จะให้ตัวเองแข็งแกร่งที่สุดและเป็นผู้ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับแต่เป็นไงพอมันแพ้มันก็ยอมรับแต่โดยดีเว้ยว่าแบบโอเคกูแพ้ละ ก็เส้นทางที่กูเลือกเนี่ยมันอาจจะผิดก็เป็นไปได้โอเคพิสูจน์เรียบร้อยถ้างั้นถ้ามีโอกาสรอบต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนเส้นทางนะครับผมฉะนั้นผมเลยเรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคือพูดจริงๆด้วยจูจูสึไคเซ็นสามารถเขียนภาค2ได้แบบง่ายมากๆนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับผมว่า ถ้าอาจารย์เก๋ๆจะเขียนนะมันเขียนได้เว้ยคือแกต้องอย่าไปป๊อดเว้ยอย่าไปกลัวโดนคนด่าเว้ยคือคนด่าแม่งมีด่าตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับรวมถึงกูด้วย <laughs> บางตอนแต่คือนั่นแหละคือคุณเป็นคนแต่งอ่ะคุณต้องแบบ เอาหน่อยดิวะนะครับต้องแบบใจกล้าหน่อยนะครับเหมือนไอเนี่ยทัตสึกิฟูจิโมโตะคนแต่งเชนซอแมนกูอย่างชอบเลย <laughs> นะครับผมซึ่งก็นั่นแหละนะครับ ผมรู้สึกว่าจูจูสึไคเซ็นสามารถเขียนภาคต่อได้ง่ายได้มากเลยนะครับมีนู่นมีนั่นให้เขียนเต็มไปหมดเลยนะครับผมยิ่งโกโจหลังจากโกโจหายไปแล้วเนี่ยโอ้โห ง่ายขึ้นเยอะนะครับ แหมมันเขียนโกโจมาโหดเกินนะครับผมไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่ามาต่อนะสำหรับสุคุนะมีอะไรอีกวะที่จะพูดนะครับโดยรวมจริงๆ character สุคุนะน่าเสียดายมีเท่านี้นะครับถ้าจะมีให้พูดถึงอีกก็อะไรอะ dialogue อะนะครับคือสายที่ character สุคุนะมันมีน้อยเพราะว่าอย่างที่บอกไปอะมันมาแบบมันดีตอนหลังไงแล้วคือถามว่าตอนหลังอาจารย์เก๋ๆไม่รู้แม่งเป็นหาอะไรเว้ยคือ category ของ writing อะนะครับหรือ category ของการเป็นงานเขียนที่ดีอะ ในคอมมูมันจะมีแบบว่ามีหลายประเภทที่มันแยกย่อยออกมาเนาะแต่ทีนี้คืออาจารย์เก๋ๆแม่งไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับคือไปโฟกัสแต่ในส่วนของการ shape ให้ธีมแล้วก็ symbolism หรือว่าการเป็นแบบว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันดีอะแล้วแม่งก็โฟกัสแต่จุดนั้นเว้ยกับอีกอันนึงคือ dialogue นะครับ dialogue คืออะไร dialogue ก็คือพวกแบบว่าคำพูดนะครับ monologue ก็คือความคิดนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าไอ theme symbolism แล้วก็ dialogue monologue นี่คือ4สิ่งนะครับที่อาจารย์เก๋ๆแม่งผมรู้สึกว่าโฟกัสเป็นหลักนะครับที่เหลือคือปล่อยอะ คือถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีนะแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีกว่าเรื่องอื่นยังไงรู้สึกแบบธรรมดาอยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับว่ากัน ตามตรงก็คือหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณนั้นนะส่วนตัวถ้าเกิดสมมุติว่าใครมี category ไหนในงานเขียนที่รู้สึกว่าดีๆของสุคุนะก็สามารถบอกออกมาได้นะที่รู้สึกว่าเอ้ยจุดนี้เนี่ยสุคุนะมันก็รู้สึกว่าดีกว่าตัวร้ายตัวอื่นนะครับหรือเป็น จุดเด่น unique ที่เป็นเฉพาะตัวมันนะครับก็พิมพ์กันมาได้นะผมอาจจะวิเคราะห์ได้ไม่ดีเองนะเพราะเอาจริงส่วนใหญ่ถามว่าผมได้วิเคราะห์สุคุนะขนาดนั้นไหมก็ไม่ <laughs> พูดตามตรงผมไม่ได้ชอบสุคุนะขนาดนั้นนะครับแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าในแง่งานเขียนนะคือสุคุนะมันเขียนมาดีนะครับผมอันดับหนึ่งในเรื่องก็โกโจอันดับ2ก็สุคุนะนี่แหละนะแต่โกโจก็เรียกได้ว่ามันจะลึกกว่านิดนึงนะครับมั้งนะไม่รู้ใครอาจจะคิดว่าสุคุนะผมจะพูดได้ลึกกว่านะแต่ตัวส่วนตัวหนึ่งคือผมชอบโกโจมากกว่าอยู่แล้วแหละสองคือผมพอชอบเนี่ยมันก็เลยวิเคราะห์ไปเยอะกว่านะครับผมเอาจริงในคลิปนั้นนะผมพูดอีกยาวด้วยแต่ขี้เกียจตัดไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวนะคลิปนี้ก็เนี่ย20นาทีไปพอแล้วนะครับไม่ไหวนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละนะครับมากันเรื่องสุดท้ายก็เป็น dialogue แล้วกันที่เกริ่นเอาไว้เมื่อกี้นะครับ dialogue สุคุนะที่ดีที่สุดก็อย่างเช่นอันนั้นนะที่ผมบอกไปนะครับว่า ตอนที่มันโดนยูจินะครับเห็นว่ายูจิแข็งแกร่งขึ้นมันก็มานั่งคิดอันนั้นเป็น monologue อะไรประมาณนั้นใช่ไหม dialogue ก็อาจจะเป็นตอนประมาณไอ้นี่ก็ได้นะครับที่มันบอกกับโกโจนะครับว่าฉันจะไม่มีวันลืมนายเลยจนกว่าฉันจะสิ้นชีวิตนะครับซึ่งก็มึงก็สิ้นชีวิต ในแบบอีกประมาณไม่กี่ตอนข้างหน้านะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นนะว่าซูคุนะมันเป็นคนที่ให้เกียรติคนมากๆนะให้เกียรติคนที่แข็งแกร่งนะครับเป็นแบบว่าเหมือนกับคนสมัยก่อนอะไรประมาณนั้นที่แบบว่าจะให้เกียรติกับคนที่แข็งแกร่งนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะหรือไม่ก็จะเป็นอันนี้ก็ดีเหมือนกันอันนี้ดีมากๆเลยนะครับก็คือตอนที่มันแบบว่าคุยกับคาชิโมะนะครับในโลก <laughs> หลังความตายโลกจิตใจนะครับที่คุยกันไปประมาณว่า คาชิโมะเอ๋ยคือคนเราอ่ะนะ ฉันน่ะเกิดมาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมแต่ว่าฉันน่ะไม่เหมือนนายฉันน่ะได้ละทิ้งไปนานแล้วไอ้ความรักความเติมเต็มอะไรนั่นน่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้ค่ายังไงล่ะฟังให้ดีนะฉันน่ะคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดชายผู้ที่อยู่เหนือทุกสิ่งฉะนั้นแล้วไม่มีใครสามารถเข้าใกล้เคียงฉันและมาเติมเต็มฉันได้หรอกฉันน่ะไม่จำเป็นต้องการความรักอะไรปัญญาอ่อนพันนั้นฉันน่ะอยู่ด้วยตัวของตัวเองได้อะไรประมาณนั้นนะก็ต้องบอกก่อนนะวงเล็บก่อนนะครับผมว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% อาจจะมีแบบว่าเนื้อหาบิดเบือนไปบ้างนะเพราะผมก็จำไม่ได้หมดหรอกนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือมันก็แนวๆนั้นนั่นแหละนะครับมันก็ไม่น่าจะแบบว่าออกห่างจากสิ่งที่มันพูดไปเยอะหรอกนะครับผมก็สรุปเอาคีย์หลักมาให้นะก็ถามว่า dialogue ตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรมันสะท้อนให้เห็นว่าสุคุนะมันยอมแพ้เว้ยมันยอมแพ้อะไรมันยอมแพ้ที่จะเสาะหาความรักนั้นนะครับมันเชื่อว่าตัวเองมันเก่งมากนะจนมันยอมแพ้ไปแล้วนะครับผมแต่ถามว่าเอ้าถ้ามันเชื่อว่าตัวเองเก่งมากขนาดนี้มันจะไม่ไปทับกับโกโจหรอมันจะไม่ทับกับโกโจครับเพราะโกโจอ่ะคือมันเชื่อว่าตัวเองเก่งมากแล้วมันก็ไม่สนหาเหวอะไรอย่างอื่นแล้ว <laughs> คือมันเชื่อว่าตัวเองเก่งมากโดย feeling ล้วนๆน่ะแต่สุคุนะมันเชื่อว่าตัวเองเก่งมากจากเท่าที่ดูคือ จากหลักฐานอ่ะ นะครับเผื่อใครได้ดูคารูอดีอีลีนะกูโยงลากเรื่องไปทั่วเลยนะครับอายโนโคจินะครับไอตอนที่เล่นหมากรุกนะครับผมที่มันบอกว่าคุยกับโฮริกิตะนะครับเดี๋ยวขอเล่าเรื่องนิดนึงนะที่มันคุยกับโฮริกิตะไปว่าแบบต่อให้กูออมมือก็แบบไม่มีใครสู้กูได้หรอกโฮริกิตะก็บอกว่าเอ้าทำไมแบบว่าโอ้โหมั่นใจจังเลยนะไอโนโคจิบอกเปล่าไม่ใช่ความมั่นใจก็มันเป็นเขาเรียกว่าแบบมันเป็นหลักฐานมันแบบว่าได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะก็คือแบบกูเล่นกับใครต่อให้ออมมือมันก็ชนะจริงๆมึงให้กูทำยังไงอ่ะกูพูดยังไงมันก็ดูแอคอยู่ดีอ่ะมึงให้กูพูดยังไงอ่ะ <laughs> ประมาณนั้น นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็สุคุนะผมมองว่ามันจะเป็นแบบแนวเชิงเหตุผลมากกว่านะครับจะไม่เหมือนแบบโกโจคือโกโจคือเชื่ออย่างสุดหัวใจแบบเพียวๆเลยไงแน่นอนว่ามันก็มาจากการที่มีหลักฐานด้วยแต่ว่าตัว core หลักอ่ะผมรู้สึกมันเป็น feeling มากกว่านะครับแต่ว่าของสุคุนะเนี่ยมันมาจากการที่แบบว่ามันสู้มาหลายครั้งและมันอยู่มานานและแล้วก็มันก็เก่งที่สุดจริงๆมันก็เลยไม่ได้หวังและนะครับว่าให้ใครมาเติมเต็มแต่ตัวคาชิโมะเนี่ยคือมันยังต้องการให้ใครมาเติมเต็มอยู่ไงนะครับมันก็แค่แบบว่าไม่ได้ยอมแพ้นะครับผมกับการเสาะหาเนาะสุคุนะมันยอมแพ้บอกว่าช่างแม่งแล้วกันในเมื่อแม่งไม่มีใครเก่งเท่ากูได้ก็กูไปทำอื่นแล้วกันนะมานั่งคิดมากทำไมอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็โอเคครับจบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะยาวอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่ากันตามตรงถึงทุกท่านอาจจะรู้สึกยาวเหมือนเช่นเคยแต่ส่วนตัวผมไม่รู้สึกว่ายาวเหมือนเช่นเคยนะเพราะว่าอย่างที่บอกคลิปจริงที่ผมพูดอะ40 นาทีแต่ว่าผมอะตัดนะครับเอาส่วนที่ผมพูดวนๆอะออกนะครับ <laughs> บางท่านบอกว่าแม่งนี่คือมึงตัดส่วนที่พูดวนๆออกแล้วเหรอวะทำไมกูรู้สึกแม่งก็ยังพูดวนๆนานนะแต่นั่นแหละคลิปนั้นคือผมตัดออกแล้วนะครับผมเลยเหลือ20 กว่านาทีมั้งนะนะแต่คลิปนี้นะก็คือไม่ได้ตัดเลยผมรู้สึกว่าไม่มีจุดไหนที่ผมต้องตัดทิ้งเลยเพราะว่ารู้สึกว่าพูดค่อนข้างเป็นระบบนะมีนอกทะเลบ้างแต่ไม่ต้องตัดนะครับก็จะเป็นแบบว่าคลิปเต็มแบบไม่มีตัดเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งมีตัดเล็กน้อยแหละแต่เล็กน้อยมากๆนะครับไอ้ส่วนที่พูดผิดเฉยๆนะครับผมส่วนนี้ขอไปก่อนนะครับ อยากให้ผมทำวิเคราะห์ตัวละครอย่างนี้อีกไหมถ้าเกิดอยากก็พิมพ์ได้นะให้ทำตัวอะไรนะก็ผมก็วิเคราะห์ได้หมดทุกตัวนะครับเรียกได้ว่าเป็นพวกที่ชอบทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนั่นมันจะแปลกสไตล์กับคนส่วนใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละนะเผื่อแบบว่าเห็นมีคนชอบกันก็ดีผมก็ดีใจนะครับซึ่งก็เรียกว่านั่นแหละนะครับใครอยากให้ผมทำตัวอะไรมาบอกมาได้นะผมวิเคราะห์ได้หมดทุกตัวถ้าผมเคยดูนะมาไหนที่ผมไม่เคยดูก็ อาจจะไปดูให้หรือถ้าไม่ได้เคยดูแล้วไม่ได้อยากไปดูจริงๆก็อาจจะไม่ได้ทำให้ก็ต้องขออภัยนะก็โอเคครับจบแล้วคลิปนี้นะใช่ มีไอเดียจริงไอเดียคอนเทนต์มีคลิปนึงที่อยากจะทำมาสักพักแล้วก็คือ ผมไม่ชอบ Solo Leveling <laughs> แต่กูรู้ว่ากูทำไปแล้วกูโดนตีนหนักแน่ๆนะอีกอย่างคือผม ทนดูซีซั่น2ไม่ได้ <laughs> ผมดูซีซั่นแรกจบอะแล้วแบบ ไม่ไหวว่ะคือซีซั่นแรกระหว่างที่ดูก็แบบ ก็เอียนแล้วนะแต่ก็แบบทนดูจนมันจบอะซึ่งแบบพอซีซั่น2มาก็แบบ ไม่ไหวว่ะโทษที <laughs> ไม่ไหวว่าโทษทีนะไม่ใช่ตอนพอซีซั่น2มาดิเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดผมดูซีซั่นแรกนะครับตอนที่ซีซั่น2ยังไม่มาแต่ผม drop ไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วพอซีซั่น2มันจบมั้งหรือเกือบจบนี่แหละนะครับผมก็กลับมาดูซีซั่นแรกจนจบซีซั่น1แล้วถามว่ากูดูซีซั่น2ต่อไหมก็ไม่เพราะไม่ไหว สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าทำไมผมถึงไม่ชอบโซโล่ก็เดี๋ยวเกริ่นให้นิดนึงแล้วกันผมรู้สึกว่าตัวละครมันมิติเดียวมากๆนะครับแล้วก็ ไอความขี้แอคของมันเนี่ยนะครับมันไม่มีต้นตอสาเหตุนะซึ่งคือต้นตอสาเหตุมันบางไปนะครับแค่แบบว่าอะไรว่ามึงเจอความโหดร้ายของโลกแล้วมึงก็เลยรู้สึกว่ามนุษย์นี่แม่งแบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแหละสัจธรรมของชีวิตแล้วอยู่ดีๆมึงก็แบบโหดขึ้นมาแล้วทำไมต้อง act ตามไปด้วยคือมันมี act ตามมาได้ยังไงกูก็งงอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลย นั่นแหละนะมันไม่ค่อยดีนะในแง่ของงานเขียนอย่างน้อยก็ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะแต่แอนิเมชันดีนะแอนิเมชันผมให้ 8.5 เต็ม 10 เลยดีมากๆนะครับผมซึ่งก็โอเคครับปิดคลิปได้แล้วนะครับส่วนนี้ขอไปก่อนก็ เอาจริงๆอยากให้วิเคราะห์ซอนจินอูไหมถ้าอยากให้วิเคราะห์ซอนจินอูวิเคราะห์ให้ก็ได้แล้วจะด่าเยอะหน่อยนะ <laughs> โอเคครับผมไปแล้วโหที่เรารับชมคลิปนี้มากๆนะใครดูคลิปนี้จบขอเลข4นะครับผมส่วนนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ